ครับวันนี้นะครับ นี่ก็คือ ไผ่เก้าดาว โคลัมเบีย นะครับวันนี้ผมจะมาขยายพันธุ์ นะครับ ซึ่งซื้อมาจาก คุณอาบัณฑิตทองศรีนะครับชมรม ปลูกไผ่อุตรดิตถ์ นะครับ ท่านก็แนะนำว่าเราสามารถมาขยายพันธุ์ต่อได้ นะ ก็จะสังเกตว่ามันแตกออกมาแล้ว หลายๆต้นนะครับ เราจะแยกจากตัวนี้แหละ นะ วันนี้มาถ่ายกลางคืนนะผมจะทำกลางคืนเป็นประจำ ได้วันละต้นสองต้น นะผมนับดูแล้วเนี่ยได้รวมกันได้10ต้นนะสองต้นนี้รวมกันแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ เอาใช้แกลบดำนะครับ ใส่ถุงไปแล้ว10ถุงพอดี นะครับ ก็จะ ขยายพันธุ์ คนอื่นๆสามารถทำได้นะครับผมทำดูแล้วก็ติดอยู่นะฮะแต่บางต้นก็ตาย แต่ก็อย่างน้อยมันก็ได้เยอะกว่า2ต้นนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีก นะแล้วมันก็จะแตกหน่อต่อไป นะครับ จาก30ต้นที่ผมซื้อมานะครับ ตอนนี้ผมก็ขยายได้เกือบ80ต้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับ ไปดูกันเลย ครับ ตอนนี้ก็เราก็มาขยายพันธุ์นะครับ อย่างนี้นะครับแหม9ดาวโคลัมเบียนะครับ ตอนที่ไปที่ไร่ของ พี่โจนะครับไร่ภูรักเลย แกก็ใช้กิ่งนะครับกิ่งเล็กๆนะ มาขยายมาชำนะฮะก็ออก นะผมก็เลยคิดว่า ถ้าเราแตกออกมาจากต้นนี้อีกทีหนึ่งมันน่าจะได้หลายต้นกว่า นะครับเรามาเลยกันเลยมาดูกันเลยนะครับ ทำอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ เอาดินออกครับ นะ จะได้4ต้นอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะ ดึงออกมานะครับแยกออกมา ดึงออกมาเลยนะครับ1ต้นละนะ2ต้นนะครับ3ครับ แล้วก็4นะครับ ต้นนี้เราได้4ต้นนะ เสร็จแล้วเราก็ เอาถุงดำที่เตรียมไว้นะครับอย่างนี้ นะครับ ก็มาปลูกเลยนะ อย่างนี้นะครับไม่ยากนะครับวันนี้ ใช้มือ คนคนเดียวนะครับถ่ายไปด้วย ทำให้เป็นรูแบบนี้นะครับ เห็นไหมไม่เห็นหรอก ลงลึกๆเลยนะครับ แล้วก็เอาดินกลบ ไม่รู้ว่าท่านจะเห็นหรือเปล่านะ ผมคิดภาพออกนะครับ แล้วก็ปลูกลงไป ให้ท่วม ข้อ ที่มันฝังดินมาก่อนนะครับยิ่งหลายข้อเท่าไหร่ก็ยิ่งดี นะครับมันจะแตกรากตรงข้อนั่นแหละ นะครับเนี่ยเสร็จแล้วครับ ลงดินเรียบร้อย นะครับอันนี้ที่แยกไว้นะครับที่เตรียมลงปลูก ตรงนี้ก็ลงดินแล้วนะเอาลงถุงดำเรียบร้อย นะครับ นะ ถุงหนึ่งเราได้แยกออกมาได้4ต้นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรดน้ำนะครับรดน้ำนะทำกลางคืนอย่างนี้ดีนะครับพอตอนเช้ามามันจะยังไม่เหี่ยวถ้าเราทำตอนเช้า หรือตอนกลางวันเนี่ยเย็นมามันจะเหี่ยว นะมันฟื้นอีกที ก็ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำกลางคืนเนี่ยมันจะ ตั้งตัวได้ดีนะครับมีเวลาตั้งตัวก่อนจะพระอาทิตย์ขึ้น นะเดี๋ยวผมจะทำ ที่เหลือนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะทำ2ต้นนะได้คืนละ 2-3 ต้นอย่างนี้แหละครับ จะเก็บดำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเสร็จแล้ว นะครับ ได้10ต้นนะครับ จาก2ต้นเมื่อกี้นะครับเราแยกเป็น ต้นเดียวได้10ต้นเดี๋ยวมันก็จะแตกเป็นกออีกที นะครับเราก็สามารถแยกออกมาได้อีกนะครับเราสามารถแยกออกมาได้อีก เมื่อมันแตกกอแล้วนะครับ ไก่เก้าดาวชุดนี้ผมจะปลูกหน้าฝนนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 เดือน ผมว่า ถ้ามันติด และแตกกอผมน่าจะได้แยกอีกรอบหนึ่ง ได้เลยนะครับ นะก็จะได้จาก30อาจจะเป็น300ต้นก็ได้นะครับ นี่2ต้นได้10ต้นนะ นี่แยกครั้งแรกนะครับครั้งที่2อาจจะได้ ถึง300นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรดน้ำนะครับรดน้ำให้แฉะเลยนะครับ ให้มันตั้งตัวนะกลางคืนอย่างนี้มันตั้งตัวได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขนไป
ปล่อยให้มันไหลมา ไม่ต้องความอาลัย เก็บมันเอาไว้ให้รู้ว่าใจเรารักกัน โลกที่กว้างใหญ่ สิ่งที่ใจคงรอเราอยู่ รอเราเรียนรู้และตั้ง ทางแห่งชีวิต แท้จริงรออยู่ตรงนั้น กับความฝันที่แท้จริง กอดคอกันเอาไว้ แล้วล้อมวงเข้ามา มิตรภาพพึงตราเป็นนาทีสุดท้าย จะไม่ลืมเพื่อนใจ จะไม่ลืมเพื่อนตา จะเก็บเอาไว้ ใจมั่นคง เอาไว้
เราก็จะรดน้ำครับ รดให้แฉะเลยนะครับ นะรดต้นอื่นๆเมื่อคืนนี้ ก็ทำไว้นะฮะเยอะแยะเลยนะ นี่เก้าดาวทั้งนั้นนะครับ ก็จะเหี่ยวลงไปนิดนึง นะครับเดี๋ยวก็จะฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง จะมาดูต้นที่ติดแล้วนะครับ บางต้นก็ ตายก็มีนะครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เพิ่มขึ้น นะครับอาจจะตายต้นสองต้น นะครับแต่มันก็จะฟื้นอยู่ 80% นะครับ อาจจะมืดนิดนึงครับวันนี้ตอนกลางคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันทำให้ดูใหม่นะครับ ครับ จากเมื่อคืนนะครับ ที่ทำเอาไว้นะฮะนี่นะครับ ที่แยกเอาไว้ ก็เราทำเป็นต้นเดียวต้นเดียวไปเลย วันนี้ก็ฝนตกนะเช้านี้พอดีเลยพายุเข้านะครับ อย่างนี้ไม่ตายนะครับชุ่มชื้นอย่างนี้ มาดูต้นที่มันตายนะครับ นะครับ เมื่อก่อน เพราะผมแยกกลางคืนแล้ววันต่อมาก็ไปต่างจังหวัด นะได้รดน้ำครั้งเดียว นะมันก็ไม่รอดนะครับเพราะนั้น ช่วงที่เราแยกใหม่ๆน้ำสำคัญมากนะครับเปียกชื้นแฉะเลย ยิ่งดีนะครับ ถ้าแยกตอนฝนเนี่ยยังไงก็รอดนะครับ เนี่ยอย่างนี้ตายแล้วนะครับ แห้งนะครับ อย่างพวกนี้ไม่ตายนะครับ กำลังฟื้น นะ เพราะว่าโดนฝนนะแยกตอนที่เรา อยู่บ้านนะครับดูแลใกล้ชิด นี่คือสิ่งที่ผมจะแยกต่อไป คราวที่แล้ว แยกมาได้ครึ่งทางแล้ว นะครับ น่าจะได้อยู่300ต้น นะ อันนี้9ดาวโคลัมเบียนะครับ ทางนี้9ดาวหนามน้อยนะครับใบก็จะต่างกันนิดนึง ใบจะเล็กลงมา9ดาวหนามน้อยนี่ก็สั่งซื้อมา น่าจะเป็นต้นแยกเหมือนกับที่เขาทำ เหมือนกับที่ผมทำนี่แหละนะฮะต้นแยก ครับ ท่านใดที่ ซื้อมาแล้วนะครับ อยากทำแบบผมก็ได้นะครับจะได้หลายต้นมากขึ้น นะครับ ซื้อ 2-3 ต้นนี่ได้ประมาณ20 กว่าต้นเลยแหละนะครับ เนี่ย ก็ดาวหนามน้อยนี่ติดเกือบทุกต้นนะครับแต่โคลัมเบียนี่มีตายบ้างนะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ